เรียกผมว่าอดัมนะเนี่ยดูดิหน้าผมเป็นอดัมป่ะ
เย้ เอาหนึ่งกูหาแว่นก่อน
โอ้ยหน้าพี่ติ๋มเกิน ไม่ไม่ทหารเลย
แป๊บนึงดิยังไม่ถึงหน้าตา
หน้าดีเฟี้ยวจัดไปเฟี้ยวจัดเลยเฟี้ยวจัดเลยเฟี้ยวเฟี้ยว ร่างพ่อโอชานี่หว่าร่างเนี่ย
ผู้กอง เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปรับนี่นะเราจะไปรับเราจะไปนี่เดี๋ยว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 กูเสกกันที่ให้แป๊บนึงเดี๋ยวไปกู
ทหารมันคือท่าอะไรวะมันใช้คำว่าอะไรวะ ไอ้ท่าแบบ ในวันทยาวุธอะ
ตามไปก่อนตามตามไปเร็วตามไป ตามไปเร็ว ไปเร็ว
เนี่ยมันสงสัยเนี่ยเอามันขึ้นมาได้ได้เนี่ย ไอ้มันมีคนอยู่กับเราไอ้ไอ้บูบาบี เราจะไปไหนกันเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปรับไปรับนายท่าน
ไอ้ท่านไหนพี่
ไปรับไปรับไปรับผู้กองต้นกล้ามา
หรอครับหรอครับ เอาไปนี่ใครเนี่ย
ด้านหน้านี่เหมือนเหมือนตู่เลย
บอกครับวันนี้มาทำอะไรเนี่ยครับ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับมามามาทำอะไรครับเนี่ย
เฮ้ยมาทำอะไรครับเนี่ยมาจับใครครับเนี่ย แล้ว
คอครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขออนุญาตดูขออนุญาตต่อยด้วยดิ ต่อยได้ไหมเนี่ย
เปิดเลยครับเปิดเลยครับผมผมเริ่มเริ่มเหม็นเริ่มเหม็นขี้หน้าแล้วครับเนี่ย
สวัสดีครับนายหญิง
ชื่อ ชื่อโคตรโคตรอันนี้เลย
ผมเปิดเดี๋ยวพี่ไปรอตามนะผมเปิด
ผู้กองต้นกล้าให้มารับแล้วครับผม
โอเคครับผมเปิด
ไปกันเถอะ
ไปกันครับเดี๋ยวผมไปส่ง ไป
ไปไปด้วยดิ
ไปพี่ไปด้วย ไปด้วย
เดี๋ยวขับเองมามามา
ตอนนี้ก็ เอ็น พี ซี
สวัสดีครับ
อันอันนี้อันนี้ซื้อซื้อซื้อมานี่เป็นเงินภาษีประชาชนปะครับเนี่ย
ผมมารับนายหญิงครับผมไม่อนุญาตให้ได้พูดกับใครครับ
เฮ้ยฮอระเบิดขึ้นมานี่บันไลกัน
กรุณาอย่าขึ้นฮอนะครับถ้าขึ้นฮอคุณจะตายทันที
ยุบแพ็ค อะไรนะพูดอะไรนะเมื่อกี้พูดอะไรนะ
อะไรนะ
อะไรนะพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้
จะไปไหนดีครับวันนี้
ผมเปิดพี่ตามโอเคครับพี่ ไม่ใช่
เอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลยครับ
วันนี้ว่าอยากมีอยากอยากเจ็บตัวเลื่อนเหลือสิบสามแบบอยากตายเลย
ไปไหนดีครับ
ไป ไปไหนดี
น้องน้องน้องไปส่งพี่ขอพอหน่อยได้ไหม
ขึ้นมาครับได้เลยครับ
ได้ได้ใช่ไหมน้องส่งพี่ส่งพี่ไปขอพอหน่อยได้ไหม
เชิญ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  ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลย ไอ้คาโก้มันใช้ตัวอะไรวะตัวอะไรเกี่ยววะถ้าคาโก้อะ
ผู้กองครับมันจะพังหรือเปล่าครับ
ซ่อมไงวะ
ฮะ
อ้าว
จ่าจ่านั่งไปด้วยได้ไหมครับ นั่งไปด้วยได้ไหมครับจ่า
จ้าจ้าจ้า
จ่าจ่านั่งไปด้วยได้ไหมครับ
จอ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 
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ทำอะไรครับ
พี่ตั้มไปไหนวะ ไอ้ตั้มไปไหนอะ มันเกี่ยวกับอะไรวะเฮดเหรอ เกี่ยวกับอะไรวะ กดเกี่ยวไม่ได้อะเกี่ยวรถไงวะ จีมันซ้ำอะเดี๋ยวเจมปุ่มซ้ำอะ
โหลครับขับฮอเป็นปะครับเนี่ย
นี่ไงเออตัว E นี่ไง เดี๋ยวลอง ลองในเลเวลกัน
โว้ว
อันอันนี้หน่วยงานกู้รถไหมครับเนี่ย
มันเกี่ยวไงวะ ไอ้ตั้มมันเกี่ยวไงวะน้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราจะเข้าไปทำไมอ่ะฮัลโหล
เออจะขโมยรถขโมยรถ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โดน
ไม่เห็นได้เลย
อุ้ยอาหารมื้อนี้ดูจัด พี่ใครคือผู้โชคร้ายวะเนี่ย ติดแล้ว เจ้าของห้อง จ่าเอารถเอารถใช่ไหมเนี่ยจ่า
ท่านนายพลครับเราจะเราจะไปไหนครับ
เราจะเอารถไปให้สภาครับ เราได้รถผิดกฎหมายมา
ได้เลยครับ
แล้วเราไปเขาตรวจสอบ
ได้ครับ
อ๋ออีนี่ก็ช้าช้า
จ่าจ่าจ่าฮอความจ่าจ่าใจเย็น
โหลจ่าขับเครื่องบินเป็นปะครับเนี่ย ให้ผมขับให้ป้าจ่า
ใช่
ให้ผมกำจัดคนบนฮอเลยไหม
เออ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 ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวนะจ่า
จะถึงแล้ว อึ๊บ
จ่าจะเอาไปไหนนี่จ่า
จ่าจ่าไปไหนครับเนี่ยจ่า
เอออีกนิดสภาแล้วจ่า เออจ่าจ่าพังพังพังจ่าจ่าพัง
เออจ่าจ่าพังหมดแล้วจ่าจ่าพังหมดแล้วจ่า
จ่าจ่า
โอ้โหพังหมดแล้วจ้า
จ่าลงลง มาครับกูจะคนต่อไป เอ้ยจ่าอย่ายิงจ่าอย่ายิงจ่า
เฮ้ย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 
เออจ่ายิงผมจ่ายิงผม จ่ายิงผมไหมเนี่ย
จ้าจ้ารีโหลด
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
จ้า
เอ้ย
ยางแตก ฮัลโหลครับเฮ้ยยิงไม่ล้มด้วยเฮ้ย
ผมกลับไปได้จ้า
ฮัลโหลครับอันนี้หน่วยไหนส่งมาครับเนี่ยฮัลโหล
เฮ้ย
เฮ้ยคนเหล็กด้วย
คนเลข
จ่าจ่าผมมาผมกลับไปด้วยจ้า
จ้า
จ่าผมมาผมกลับไปด้วย
จ่าเอารถเปล่าเอ้า
จ้าจ้าเอาเอาผมเอาผมกลับได้ไหมจ้า
ระเบิด
โอ้โหเนี่ยเอามาให้กูกลับ
จ่าผมกลับเลยจ่า
ยังไงก็ต้อง
แล้วผมอยู่ที่จุดทำงาน
โหลโหลพี่พี่ก๊อตเขาเราเรานั่งฮอมาใช่ไหมเขาให้รถคันนี้เรากลับเนี่ย
อ่ะใช่เหรอ แล้วผมคันนี้กลับมาแล้ว เอาขออีกคันได้ไหมจ่าขอขอรถที่มันแบบขับได้อะไม่ใช่ถีบอะ
เอ้ยมันเห็นเราเป็นมดงานหรือไงวะพี่
โอ้โห
เออแบบนี้ดิแบบนี้แบบนี้เอาแบบนี้
ฟอร์มูล่าวันว่ะ
อ่าได้ครับพี่ให้มาขับ
มันนั่งได้คนเดียว
เดินยิงล้อ
แอดมินแอดมินตามด้วยนะแอดมินตามเก็บด้วยนะตามเก็บด้วยนะแอดมิน
Damn.
โหลครับแล้วผมกลับไงเนี่ยแล้วผมกลับไงเนี่ยโหล
ได้เลยเดี๋ยวฉันจัดให้ สักครู่
โหลครับพี่แล้วผมกลับไงเนี่ย
ดูดูเขาเขาพยายามจะออกดูดิ
ไปไม่ได้ครับสภาไปไม่ได้ครับ
เอ้ยข้างต้องต้องล้อต้องล้อเอาต้องล้อเอา
โหลผมกลับไงฮัลโหลเออ
ไปแล้ว
ตอนนี้แหละมาเดี๋ยวกูกลับให้
มันไปแล้วมันไปแล้ว
เอคันนี้แหละ
มันจะเอาฟอร์มูล่าวันไปแล้ว
ผิดคันทำไม
เอา
นี่มันเทเลอร์
เออคันนี้ก็ได้มากูเอากลับให้
จ่าจ่าครับไปส่งผมเลยจ่า
หารถก่อนแป๊บนึงโหรถเยอะจัดเลยว่ะแป๊บหนึ่งยี่ตามไปไหนวะ ขึ้นได้กี่คนวะสองคนเหรอเอ๊ะเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตามนี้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 